สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะคะพ่อเพิ่นมาอยู่ในวัดนะคะคุณผู้ชมเมื่อนี้พ่อยังบ่ออกมานะคะ เดี๋ยวพ่อก็ออกมาจังมาฟังน้ำกัน งวดนี้พ่อจะฝันดีบ่หรือว่าจังใดนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พ่อให้ 98 มา 88 นะคะคุณผู้ชม เป็นแนวทางความฝันนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ งวดนี้มาฟังน้ำกัน เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ เอาจังรอพอจะข้าวก่อนนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมพอมาแล้วนะคะ
ผลไม้ นะเมื่อเช้าไปส่งพี่สาวยายอ้วนอยู่ทุ่งปลากัด
มาฟังน้ำกัน
อันนี้ซื้อไม่พ่อเพิ่นใส่บาตรเด้อพ่อไอ้พ่อแมน
ใส่ผ้าเข่า
ใส่ผ้าเข่าว
ตอนเช้า
เขา
จังหันเศร้า
ตอนเช้านะ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ให้พ่อใส่ผ้าเข่าวให้พระครูบาเพิ่นตอน
แม่นเออ
จังหันเศร้า
ไม่ออกมาเพิ่นก็บอก
นี่ครับมีเมลอนนะครับอันนี้เมลอนแล้วก็แตงโมนะครับผมแ
ค่ะ
โม่
ตงโมพี่น้อง นี่ครับ แตงโมให้พ่อเพิ่นใส่ จังหันเศร้า
เออ
ผ้าเข่าว
ไม่ออกฟ้าจัดการเอง
เออไม่ออกครับนี่ให้เพิ่นใส่จังหันเศร้านะพ่อเด้อพอดี บ่าวเฒ่ายามมื้อเช้าจะมาบ่ทันพี่น้องมันก็ไกลอยู่ หลายโลอยู่พี่น้องหลายกิโลก็เลย
แม่นหลายกิโล
ซื้อมานะครับให้พ่อเพิ่นใส่ ตู้เย็นอยู่วัดนี่ไว้ ยามมื้อเช้าไม่ออกเพิ่นมาจังหันเพิ่นหยังเพิ่นก็จะ ใส่ผ้าเข่าวนะครับถวายอันนี้ดอกแค่มาฝากพ่อเพิ่น
โอ้พอดีแหละ
ดอกแค่ ดอกแค่มาฝากพ่อ
ยายลุกแต่ตี 3กว่าหาผักลวกคุมื้อคุมื้อ <laughs> ตำแจ่วลวกผัก
อันนี้ดอกแค่ เออเอานะครับเมลอนกับอันนี้ให้พ่อใส่ไอ้ ยามมื้อเช้านะพ่อเนาะใส่เอา
เออ
จังหันเศร้า
ไว้เฮ็ด จังหันเช้า
โอ้ยมื้อนั้นคันบ่าวเฒ่ามานั่น
กับแตงโม จังไดพ่อ
ฝันเอามอไซค์ไปหับพอ
ครับ
เห็นอยู่บ่5060มันออกนั่น
เออ
เอามอไซค์คันนี้ไปหับเอาเราจับตอกอยู่
เอ อ
โอ
อืม
ไปเฒ่าแม่ก็มานำพร้อม
้เนาะ
เอาไปพ่อไปนั่งของพุ่นเฮานั่งคุยกันอันนี้จังมาเอาพ่ออันนี้จัง
บาดนี้ตายแล้ว อันไปก่อนเนาะ
เอาไป เก็บ จังไปไว้พ่อเดี๋ยวจังมาไว้ คุยกันก่อน <laughs> ไปคุยกันก่อน
เอ้ยบ่าวเฒ่ามาได้แล้วแหมมื้อนั้น
อ่า อ่า
ฝนตกบ่พ่อ
มะม่วงล้นบ่พ่อ
แซ่บๆตัว
เออ
จ้ะ เขียวเสวยบ่
ม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ติพ่อ
เขียวเสวยนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวเสวย
นี่ยังแกนอยู่นี่
อ่า แวะตลาดผลไม้ท่านผู้ชมนะครับผม มาไปกวาด
เฮ็ดปุ๋ย ใส่ถังผ้าใหญ่มันเต็มที่นึงเฮ็ดเพื่อไว้
ครับ
จังน้อย
ครูบาเพิ่นยังท่านได้ฝันนะพี่น้อง บ่าวเฒ่าเขาไปกราบนมัสการเพิ่นแล้ว นั่งคุยกับพ่อนี่แหละ โอ้เสียดายมาที่แล้ว
เอ้ยกันมาน่ะ
ทะเบียนรถพ่อตัวใดกับพ่อ ทะเบียนคันนี้บ่
ทะเบียนคันนี้แล้ว 2600เอารถไปหับแล้วแล้วก็กลับขึ้นมาเลย
เท่าใดล่ะพ่อ เออ เอานั่งพ่อนั่งคุยกันโอ้คือเอาคือห่อนคือเอาแต่พ่อมันน่ะ
เอาได้คนตก
เออ เอานี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง มีทั้ง583 983 83 98
ยันบอก88
ออก388เนาะพ่อเนาะอันนี้
388
จะเป็น88ก็บ่
จะออกเป็ด383ไปสั่นก็บ่
883ก็ได้นะพ่อเนาะนี่เกือบ3ตัวบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ฝันไปละพ่องวดนี่
เมื่อคืนนี้พ่อฝันเห็นยาคู ไปหาอยู่เฮือน
ฝันเห็นยาคู่ไปหาอยู่เฮียน
เบิ่งคือจานเติ้นผัดคอคดๆบาดนี้พ่อใหญ่ซั่นเด้
อืม อืม
ตอนเฮ็ดงานศพนั่น ยายมาเอาเงินนำเจ้า 80,000 อยู่บ่
อืม
อืม
บ่นะซั่นดอกสิเอาเงินมาใช้หนี้เจ้าเด้
อืม อืม ครับ
ไปใช้ผัดไปให้พ่ออยู่ประเทศลาวพุ่น
อ่า
บ้านเกิดพ่อพุ่นเอ้า
อ่า
หม่องกูอยู่ได้เก่านั่นตัวนี่คือเปลี่ยนแปลงไปหลายแท้ซั่นดอก
อ่า อืม
ตัวเก่าไปเอาเงินอยู่เฮือนหลังเก่า
เฮียนหลังเก่า
เฮือนหลังเก่าพุ่นว่า
เฮียนหลังเก่าอยู่ไสบ้านเลขที่เท่าไหร่
ยักบ้านตัวใดแล้วไปผัดบ่มีคนอยู่เฮือนห้างเบิดแล้ว
แต่ว่าไป หาอยู่เฮียนหลังนี้
ไปหาอยู่เฮือนนี่หาอยู่ตะแคร่พ่อนั่นล่ะ
บ้านเลขที่นี่เท่าไหร่ละพ่อ
29
บ้านเลขที่29
แม่น
เออว่าจังใดก็ไปหาล่ะ
บัดนี้ไปหาแล้วบัดนี้ มีอีกผู้ชาย เอาเงินมาให้เบิ่งขึ้นอพันนี่ล่ะหวัดดีลุงว่าซั่นเด้
อืม
เอาเงินมาให้เจ้าจกซบออกมาแล้วใบพันใบร้อยใบซาวเต็มทงส่งพึกไปนี่
อืม ครับ อืม
ว่าเพิ่นเป็นหนี้เจ้าอยู่ 80,000 ว่าซั่นน่ะ
80,000
80,000
จะบ่ เนี่ยคู่นี่คือพระ
เพิ่นเป็นเกตเด้ยังหนุ่มอยู่เด้
เป็นปู 780บ่หรือ980บ่พอยังหนุ่มท่านในเฒ่าบ่พอ
บ่วันเฒ่า
เนี่ยคู่พระนี่มันบ่
แม่นประมาณ27
อืม
28 ปีนี่ล่ะ
อืมฝันเห็นเนี่ยคู่คือพระได้พี่น้องเด้อ
แม่น
พ่อเพิ่นจะเอิ้นเนี่ยคู่พ่อเมืองลาวอืม
พ่อว่าตัวเก่าพ่อเลยไปเบิ่งเลขมันเคยออก8700นั่น <laughs> เพิ่นสิบังบ่จังว่า
เออ เออ พ่อมักตัวใดล่ะบัดนี้
พ่อว่า
จะบ่
คิดมักว่า
เออ
8000แล้วล่ะ
เออ
เพราะว่า80,000เด้
เออ
พ่อก็ดีใจห้องแม่ขึ้นมาเป็นตี 4 โอ้สนุก
อืม เออ
ก็มากราบพระออกลุกมาเลยบัดนี้
เออฝันเห็นเนี่ยคู่ฝันเห็นพระมา พระก็น้ำเจ็ดน้ำแปด
แม่น
เพิ่นว่าหยังก็80,000อันนี้
80,000มาใส่หนี้เจ้าเป็
เอามาใส่นี่
นหนี้เจ้าอยู่ 80,000
แต่เอาไปใส่อยู่ใส่
เอาไปให้ประเทศลาวพุ่นบัดนี้
เฮียนบ้านหลังเก่า
อยู่บ้านหลังเก่าห้างหมดแล้วล่ะ
เออ
เฮือนพ่อกับเฮือนไม้อยู่ประเทศลาวน่ะ
อืม ครับ
บ้านเลขที่บ่มีแล้วมันอยู่ในสวนเนาะ
อืม ครับอยู่ในสวนแต่ว่าบ้านเลขที่นี่เท่าไหร่ที่ว่าไปหาอยู่เฮียนหลังนี่
บ้านเลขที่29
บ้านเลขที่29
29
อืมพระไปหาจะบ่729บ่ล่ะพ่อ
จังแล้ว
729 780บ่
พ่อแล้วว่ามันสิเป็น80บ่ยังว่า
พอมัก 800บ่หรือจังได
ที่แรกพ่อก็ว่ามัก 780นี่ล่ะ
อ่า อืม
วันนี้เลยไปเบิ่งนี่เห็น8700 700มันออกแล้วนะ
อ่า อ่า
คนมาตัวเก่า
อ่า
อืม
ดีใจว่าสันย้ายผัดมาถามวันเจ้าคือได้เงิน
ครับ อืม
คือว่าเพิ่นเอาเงินมาใช้หนี้เจ้าเจ้าคือฮู้จัก
ครับผม
ยายสิทธิ์ร้านค้ามาบอก
ครับ
ใส่ละเอา เจ้าจะนับแล้วเพิ่นนับครบแล้วเพิ่นว่าครบ
อืม
80,000 แสน 80,000แล้วเพิ่นว่าเงินน่ะนับครบแล้ว
ครับ อืม พ่อมักตัวใด
พ่อมัก80ที่เรียกว่าจะซื้อ80
800หรือ 80 พ่อมัก800
800นี่แหละ 80,000เด้อ
เออ บ้านเลขที่29
29
เออ แล้วเพิ่นเอา เงินมาใส่นี่80,000ก็เลยมัก 800
80,000 แม่น
อ่า
จกออกจากซบกระดาษพ่อก็ยัดใส่ตรงๆโอ้ยดีใจว่าสั่นว่ามันผม
อืม เนี่ยคู่ อืม
ฝันเป็นจริงอยู่นะ
อืม
<laughs> ดีใจหุ่มๆมันบ่พ่อ
โอ้เมื่อเกิดมาทำไมกูฝันตัวนี่สนอก
ครับ เนี่ยคู่ยังท่านในเท่า
บ่ทันว่า30ดอก
เออ ท่านในฮอด30
แม่น
ครับอืม
หลวงพี่เป็นหลวง
อืม
ย่างเกี่ยวมาจากหน้าต่างหม้องห้องพระพ่อคนใด
พี่บ่
ครับ
ย่างมาหาพ่อน่ะ
อืม
เพราะว่าพ่อนอนอยู่ห้องพระ
อืม ครับ
ฝั่งตะวันออก
ครับ
หลายปีแล้วพ่อนอนอยู่6-7 ปีแล้วผู้เดียวอยู่ในห้องพระ
ครับ อืม
ในย่างโค้งมาหัน
ครับ
พ่อใหญ่ซั่นเด้
อืม
ยายมาเอาเงินน้ำเจ้า เพิ่นใส่ไปซั่นเด้เอาตอนใดซั่นดอกเอาคือว่ามาเอาน้ำเจ้า
อืม
80,000ซั่นเด้จะเอาเงินมาใส่เจ้าได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเด้
ครับ โอ้ บ้านเลขที่พ่อ29
แม่นไปเอา
เนี่ ยคู่คือพระยังท่านในเฒ่ายังพระหนุ่มๆ
บ้านเฒ่ายัง
ไปหาอยู่ฮอดเฮียน
แม่น
จะบ่
อีกองค์นึงว่าสิไปสิกครบ7 มื้อแล้วว่าซั่นเด้
อืม อ่า
องค์นั้นสิไปสิก
อืม
อืม
พ่ออายุเท่าไหร่บัดนี้พ่อ
ฮะ
พ่ออายุจักปี
พอดี69
พ่อ69เด้อพี่น้องเด้อ พ่อมัก800เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอานะครับ780ก็มักบ่พ่อหรือ 870
แม่น แม่น 870นี่ล่ะ
8พ่อ870แต่ว่าตัวมักคือ 800 แล้วก็จะกันให้คือ 870แล้วก็729บ้านเลขที่เนาะพ่อเนาะ
เอาลดลงแม่นแม่น แม่น 729 บ้านเลขที่
เนี่ยคู่ก็คือพระพ่อเห็นว่าพระจึงท่านได้เฒ่ายังเป็นพระหนุ่มในความฝันที่ไปหาอยู่เฮียน
แม่น
เอาแต่ว่าเน้นคักๆคือ800
800
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ตัวเก่าเพิ่นว่าสิแหม เฮ้ยไปเอาอยู่เฮือนหลังเก่าว่าซั่นเด้
ค่ะ
จะบ่เลขจะบ่ออก60ตัวเก่าบ่พ่อ
ฮะจักแล้ว
ผ่านมานะพี่น้องเนาะ983บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อและก็เลขธูปปู่ปะขาวต้นโพใหญ่พี่น้องโอ้ยเสียดาย นะครับท่านเป็นตัวนี้838นะไปจุดได้538นะครับงวดนี้ใกล้ๆพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวจึงจะมาไหว้ปู นะพาได้โชคนำปูอีกปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับพิษตัวเดียวพี่น้องนะพิษตัวเดียวนะพอเนาะ
ผิดตัวเดียว
พิษตัวเดียว8กับมา3กับมานะครับ พิษตัวเดียวนะครับเดี๋ยวใกล้ๆจังมาหาปู จังมาไหว้ปูท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อพ่อเมืองลาวนะครับผม16 พฤษภาคม 2568 เป็นแนวทางความฝันพอเพิ่นมักคักๆคือว่า 800ฝันว่าญาคู่มาหาอยู่เฮียนญาคู่ก็คือพระได้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาแล้วแต่
800
พื้นที่เพิ่นจะว่าพอเพิ่นว่าญาคู่ เป็นพระนะครับพระ
ห้องมอม
ยังท่านได้เฒ่าพ่อเพิ่นว่ายังหนุ่มๆ
บ้านเฒ่ายังหนุ่มๆ
ค่ะ
มาหาพ่ออยู่เฮียนบ้านเลขที่29พ่อเลยว่าเอา7 729ใส่แต่เอาที่พ่อมาคือ800กับ870ตัวเน้นพ่อคือ800
729
00 80แค่นั้น นะครับอันนี้เป็นตัวร่องไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ3ตัวเน้น800นะครับ870 729เป็นตัวรอง2ตัวตัวเน้นคือ00กับ80นะครับแล้วก็70 87 29 79หรือผู้ใดมัก72ก็ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อถ้าตัดให้ก็จะหลาย นะครับตัดให้ซ้ำนี่นะพ่อเนาะเน้นคักๆคือ800 00กับ80แค่นั้น เป็นแนวทางความฝันพี่น้องหาถูกใจตรงใจ หาชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆจะเป็นจังไดงวดนี่
มาใส่ไปใส่อยู่เมืองลาวคนนี้เลย
ว่าเอามาใส่นี้
มาใส่นี่ผัดไปพ่ออยู่เมืองลาวคนนี้หมองบ้านพ่อเกิดพุ่น ไปแล้วเอามันเปลี่ยนแปลงไปปานนี้ตัวตนอก
ผู้ใดมักอายุพ่อ69เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เขียนให้ถ้าเขียนให้ก็จะหลายไปนะ แต่ว่าพ่อเพิ่นมักคักๆคือ800 800เอานะครับพุ่นละใกล้ๆเดี๋ยวจะมาไหว้ปู่ปะขาวคือเก่านะพ่อเนาะหาได้โชคนำเพิ่นอีก
800 แม่น
เพราะว่างวด85นี่ก็ได้ตรงๆงวดเมื่อกี้นี่ก็โอ้พลาดตัวเดียว
พัดตัวเดียว
เพิ่นปู่เพิ่นให้538เลขธูปพี่น้อง นะครับเอานะครับขอบคุณพ่อเมืองลาวท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านให้โชคให้มาน
ค่ะ
ขอบคุณให้โชคให้มาน
สวัสดีครับ
ค่ะ
หามันของวันนี้
ค่ะพ่อ
ก็ฝันคัก
ท่านผู้ชมให้โชคให้มาน้ำกันนะคะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดีใจว่าเท่าจะเกลือเว้ยเมื่อขึ้นมาเรากูฝันตัว